ใครขับรถเดินทางไปไหนต่อไหนนี่เอาเป็นกรณีตัวอย่างแล้วกันนะครับบางทีกินอะไรบนรถเนี่ยแล้วไม่ทันระวังเกิดเหตุการณ์แบบนี้ครับ โอ้โห นี่นะฮะ คือตอนแรกเนี่ยไม่รู้เลยว่าอุบัติเหตุมันเกิดจากอะไร แต่สุดท้ายเนี่ยมาเฉลยนะครับว่า พ่อหนุ่มคนนี้ขับรถเหมือนกับกินอะไรไปด้วยอ่ะแล้วค่อยๆเบี่ยงขวาแล้วก็ลงลงไปช่องตรงกลางถนนแบบนี้นะครับโอ้โห เนี่ยนะฮะ รถเสียหลักลงข้างทางแบบนี้แล้วก็พุ่งไปอีกฝั่งแต่ก็สามารถที่จะบังคับรถกลับมาเนี่ยนะฮะไม่ได้เป็นอะไรมาก แล้วก็บ่นคนเดียว ทานอะไรรู้ไหมโรตี
โรตี
โรตีเนี่ยแหละกำลังเพลินอร่อยอยู่เชียว
แสดงว่าโรตีอันนี้ต้องแพงมาก
แพงฮะ
เพราะต้องบวกค่าซ่อมรถไปด้วย
ไปฟังบรรยากาศดูแล้วกันครับ โอ้โหแซงตัวเองจริงๆปากมาเลยเช็ดปากอีก
เป็นดิฉันดิฉันก็เซ็งนะคะ
เออเนี่ยนะฮะเป็นตะกรวดขับรถเอามาลงไว้บอกเป็นอุทาหรณ์ไม่ควรรับประทานอาหารระหว่างขับรถคือผมก็เป็นนะบางทีมันไม่มีจังหวะมันหิวอะแต่ก็ต้องระมัดระวังนะฮะลักษณะแบบนี้คงเพลินจริงๆอะโอ้ชาวเน็ตมาคอมเมนต์กันมากมายส่วนใหญ่บอกเออหิวก็จอดรถแล้วกัน
เออเออจริงควรจะจอดเนาะ
เออ กินดีๆน่าจะปลอดภัยกว่าไม่เสียเวลาเท่าไหร่นะฮะ บางคนบอกแหมไม่จอดรถลงไปดูหน่อยแล้วบางคนก็แซวนี่คือที่มาของคำว่าอร่อยเหาะ
อร่อยเหาะ
เหาะลงข้างทาง
เหาะลงร่องไปเลย
เออ
คือจริงๆอ่ะมือนึงกินก็น่าจะได้แต่มือนึงน่าจะจับพวงมาลัยเอาไว้บ้างอันนี้เหมือนไม่จับเอียงออกไปเลยเนาะ
เอียงแล้วเมื่อกี้สังเกตแกหันไปมองด้านข้างไงเวลาขับๆแล้วแกก็หันไปมองไม่รู้ไปมองถุงโรตีหรือ
โอ้ยตายแล้ว
ข่าวช่องแปดครบเครื่องเคียงข้าง ครอบคลุม